สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนลูกศิษย์ ตัดรองทรงสูงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ผ้าคลุมซอยของดอโก้นะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นนักเรียนช่างเดียวปราจีนบุรีนะ โสดครับตอนนี้โสดอยู่ เขาอยากสละโสดนานแล้วแหละ กำลังแต่งเพลงอยู่ วิธีการตัดผมนะครับรองทรงสูงนะ ครับมันก็จะขึ้นทรงนะครับ กำหนดความขาวก่อนนะครับ ตามมาเลยครับมาเลย กำหนดความขาวครับ1 เซนครับรอบศีรษะเลยครับ ดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันดันแล้วหยุด แล้วก็เลี้ยว โอเคไหมประมาณนี้แหละไป แล้วก็ตะแคง ใช้มุมด้านขวาวิ่งตะแคงขึ้นมาใช่ไหมครับ มันจะง่าย โอเคไหมแล้วก็ที่เหลือก็ไถทิ้งครับ นั่นแหละ ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ จะไปถ่ายอย่างนี้ เดี๋ยวมันแหว่งอีก ข้างหลังก็ตวัดขึ้นมาเลย ถ่ายขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งก็ได้ข้างหลังมันเนื้อจะบุ๋มเยอะใช่ไหม ไป ถ่ายขึ้นมาเลย นี่
อ๋อเขาไปรอให้ ปู่
ตวัดขึ้นไปอย่างนี้แหละ
เพื่อนที่ทำมาอยู่เดี๋ยว จ่ายให้
ถ่ายทิ้ง นั่นแหละ ถ่ายทิ้งให้หมดเลยเนี่ยถ่ายทิ้งมา ถ่ายสะอาด เอาปากเป่าเอานะ แปรงไม่มีอ่ะ แปรงหาอีก
ได้ไหนวะ
ตะแคงเลยตะแคง พับหูลงมาสิครับ ถอยขึ้นไปใช่ไหมไถหยุดหยุดหยุดไถแล้วหยุด ไป อย่าสูงอย่าสูงนิดเดียว ใช้วิธีการไถอย่างนี้ ไถอย่างนี้แล้วก็อะไร เห็นไหม เก็บ นะ step หนึ่งกำหนดความขาว step สองทำอะไร ครับ
อ๋อ
ไปตรวจ
ครับผม
ดูสั้นเท่ากันไหมสูงเท่ากันไหมดูดิซ้ายขวาน่ะ เท่าไหมเท่า
อันนี้ต่ำกว่านิดนึงครับ
เอาเขาขยับขึ้น ดูที่เท่ายัง
อ๋อ
เท่าแล้วใช่ไหม
ครับ
ถอยคันโยกสุดเลย ทำอะไร
คำนวณ
ไถเลย จวดจวดขึ้นไปเลย ขึ้นไปเท่าไหร่
1 เซน
ตวัดขึ้นไปเลยครับตวัดไปเลย วัดจากเนี่ยวัดจากใต้เส้นเนี่ยตวัดขึ้นไปเนี่ย1 เซนเนี่ยรอบหัวเลยครับ ไปเลยเนี่ยไปเลยเนี่ยโอเคไหม ทำเอง จะสูงอย่างนะจะสูงจะสูง ด้านข้างจะสูงประมาณนี้เซนหนึ่ง ไป พับหูลงมาสิครับ ไม่เห็นเอาแปรงมาเลย เอาแปรงมา สะบัดไป นั่นแหละไปคำนวณ ดี ไปรอบหัวเลยรอบหัวเลย อย่าให้ไปโดนหูเขา ถ่ายไปถ่ายไป ผมเขา เป็นแผลมีแผลเป็นเฉย ไปสวัสดี ไม่ได้จังหวะปากเปล่าออก ถ้ามีแปรงก็ใช้แปรง ทีนี้ไปนี่ แล้วก็ถ่ายย้ำด้วยการถ่ายเชิดขึ้นจำได้ไหมเนี่ย ถ่ายเชิดขึ้นเลยโอเคไหม ทำย้ำเลย บางทีตวัดมันยังไม่ได้จังหวะไม่ได้ตำแหน่ง แล้วก็ตวัดเชิดเชิดขึ้นไปเลย เชิดเชิดเชิด เผยเผยอ่ะเผยเผยขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เผยเผยอย่างเงี้ย ช่วยที่เราตวัดบางทีอาจจะตำแหน่งมันยังไม่ ลงตัวมันอาจจะยังไม่เนียนพอแล้วก็เชิดเชิดขึ้น นั่นแหละ เข้าใจไหม นี่เชิดตั้งแต่นี่ เอาปัดเสร็จผมออกที่ เชิดไปเนี่ยเห็นไหม เนียนขึ้นไหมเราว่า
เนียนขึ้น
เราอาจจะตวัดด้วย สไลด์เผยๆขึ้นไปด้วย ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้มันนวลอ่ะ เนี่ย ดันขึ้นไปเนี่ย ขยี้ลงน้ำหนักไปที่มุมด้าน
เ
ไปเอาเบอร์ลบเส้นออก ลบเส้นด้วยอะไรตอบ
บอร์ 0.25
อย่าไปเอาไม้กวาดอย่าไปเอาแปรงมากวาดตอนที่ปัตตาเลี่ยนกำลังทำงานอยู่ ถอยมาเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่ง
ลบเส้นออกเห็นไหมเส้นเนี่ยลบออกลบยังไง วางอย่างนี้ ใช่ไหมเนี่ยลบค่อยๆลบ ไปค่อยๆลบไป ข้ามหูลง ค่อยๆลบ ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านซ้าย ไป ไป อย่าสูงอย่าสูงอย่าสูงเส้นอยู่ไหนหาให้เจอเส้นอยู่นี่อย่าขึ้นไปสูง เส้นต่ำๆแค่ลบเส้นเฉยๆอย่าไปยุ่งข้างบนที่มันเป็น 0.5 อย่ายุ่ง ไม่งั้นมันจะสั้นมันจะลายหัวจะลาย ไป แปรงปัดออก ลงน้ำหนัก ดี นั่นแหละลงน้ำหนักไปที่มุมด้านซ้ายหรือด้านขวา เห็นไหมที่มันเป็นเส้นเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย ลงน้ำหนักมา สไลด์สไลด์ขึ้นไปเนี่ย โอเคไหม พอมันได้ที่สวยแล้วทำไงต่อ ตรงนี้ทำไมไม่ตัดฟันศูนย์นี่ ไถทิ้ง ไถออก
ฮะ
ขนคอไถทิ้งให้หมดเลย นั่นแหละฟันศูนย์ไถเร็วๆเดินไปไว ไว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 
เจ็บวะเจ็บไหม
ไม่เจ็บถ้าเขาเจ็บเขาจะร้องเลือดจะไหล เร็วเร็ว มันไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ย
วันนี้วันแม่เราหยุดกันก็มีละครับ
ไถอย่าหยุดอย่าหยุด ไถไป
ครับผม
ไถไปอย่าหยุดอย่าหยุดไถไป ข้างบนใช้เบอร์อะไรตอบ
เบอร์หนึ่ง
ปฏิบัติ เร็ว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  เบอร์หนึ่งของวอนน่ะหามาวอนตัวเองก็มีอยู่
มีเหรอ
มีของวอนเนี่ยของดีทั้งนั้นเลย8เบอร์เลยนะ
อยู่บ้านกว่า
ไปสับมั่วไปมั่วมามันก็โยนมันก็ยันไปยันมาหลวมไปหลวมมาเนี่ยไถตรงๆขึ้นไปไถเร็วตรงๆเชิดเชิดขึ้นไป เตรียมลางานนั่นเร็ว16 ตุลาเนี่ยจะพาไปดูคนอื่นเขาแข่ง จะพาไปดูทรงเขาแข่งทรงฟาสเฟด เขาไถยังกับจรวด15 นาทีต้องเสร็จ หายไป เอา มานี่มานี่มานี่ตัวนี้มันยังดำอยู่ มันยังดำอยู่มันยังไม่นวลใช่ไหมไล่มันนวล โอเคไหมเริ่มนวลยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มเชื่อมมันหรือยังเอาใหม่ขยี้ใหม่เอาแบบเนี้ยรอบหัวเห็นมันดำไหมเนี่ย
เห็นครับ
ขยี้เลยเนี่ยใช้มุมนั่นเลยตอบ
ขวา
หายัง
หายแล้ว
เนี่ยแล้วก็มุมด้านซ้ายเนี่ยขยี้ไปขยี้มามันก็นวลแล้วเนี่ย กลืนแล้วเนี่ยนั่นแหละ นั่นแหละ ปากเป่าออก นวลหรือยัง พอเข้าใจไหมเนี่ย
พอเข้าใจครับ
แล้วก็เก็บด้วยหวี ลองฟันเยอะๆหน่อย เธอดูมาดูที่กล้องนี่มาเดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่เห็นไหมนวลไหม
นวลนะ
มันกลืนไหมเนี่ยมีขาวมีนวลมีกลืนเนี่ย
ครับ
ยิ่งหัวแตกด้วยเนี่ยเห็นไหมดูที่จุดไม่แตกเอาเธอขึ้นไปนั่นแหละ ประโยชน์ของรองฟันเธอดีไหม
ดีครับ
แต่จะทิ้งหวีไม่ได้ถูกไหม
ครับ
ไปขยี้ไป เนี่ยวิธีนี้ง่ายที่สุดในโลกแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็ใช้ 0.5 มาเกี่ยช่วยนะ รับ โอเคไหม มันอยู่ในหลุมมันอยู่ในหลุม หายไป เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
โอเคแล้วงั้นให้ตัดทรงเดียวแล้วกันหัวนี้พอ ตัดวันละ2ทรงนี่มัน6ทรงนะเอาเนื้อดำเลยมันเนี่ย ดำเนื้อขยี้อยู่ โอเคไหม
ครับ
ไปทำไป เสร็จยัง เข้าใจไหม ตรงเนี้ยถ้ามันยังไม่เนียนเธอเอา 0.5 มาเกลี่ยดิ 0.5 ตัวรองฟันนะ มาเกลี่ยตรงเนี้ย มันไม่สวยเนี่ย มา อย่าล้วงนานเร็ว เอาตัวนี้มาก็ได้เนี่ย เห็นไหม 0.5 ถอยคันโยกสุดอยู่เนี่ยถอยสุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันดำมันเป็นเส้นเนี่ยมันเส้นไม่หายเนี่ยเก็บ ได้ยินเสียงไหม
นี่ครับ
ดีขึ้นไหม
ดีครับ
ยังไม่มีใครตายเพราะตัดผมนะการเรียนตัดผมไม่มีใครตายทุกคนเลย ดีขึ้นไหมหายยัง
ดีขึ้น
ไปจัดการเลยตรงไหนที่มันไม่เนียนไม่เชื่อม
หายครับ
จัดการเลย ต้องเฟียดเป็นพันหัวหมื่นหัวนะไม่ใช่เฟียดกัน10 หัวแล้วไปทำงานที่ไหนล่ะ เปิดไปก็เจ๊ง เห็นไหมเมื่อวานนี้ก็ช่างชก ลูกค้าชกช่างอ่ะ เห็นข่าวไหมอยู่อยุธยา ร้านอาจารย์ช้างนะ ตัดผมตามโหงวเฮ้งอ่ะร้านดังด้วยนะ
ชกทำไมอะครับ
โมโหช่าง
ตัดไม่สวยเหรอ
ไม่ถูกใจ อ๋ออย่าสูง นะซ้อมให้หนักซ้อมให้เยอะ มันจะได้ปลอดภัย พอแล้ว พอ ทำไงต่อทีนี้ขั้นตอนต่อไปสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วก็
ทำอะไร
ใช้ 0.5 เหรอครับ
สุดท้ายแล้วจะใช้อะไร
สุดท้ายแล้วใช้หวี
ไป ก็ 0.5 ก็อยู่ในมือเนี่ยนะจะไปใช้อะไรล่ะ เอาทำไปจะให้นายแบบเขาตั้งหัวขึ้น
ในแบบตั้งหัวขึ้น
ถ้าเขาหลับอยู่เขย่าอย่าให้เขาหลับดูกระจกดูก่อนดูกระจกก่อน ใช่ไหมตรงเนี้ย ที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยเอาไปแนบยกลอยขึ้นมา แนบอยู่ไหนเธอแนบอยู่ไหน แนบหรือแนบอยู่ข้างล่างเนี่ย นั่นแหละ
แบบ
แนบยกลอย เอาตั้งหวีขึ้นมาก็ได้เอาตั้งหวีขึ้นมา ตั้งหวีนั่นแหละเดินมา4 step เดินมา นับด้วยดังๆด้วย
สอง
เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับเฮ้ย
สาม
หลับอะไรเราตัดผมยังไม่ถึงครึ่งหัวเลย
สี่
เดินมาเดินมา เดินมาแถวที่หนึ่งใช่ไหม1 2 3 4พลิกหวีกลับแล้วก็ไล่มารอบหัวเลยเร็ว นั่นแหละจวดจวดมาเลย เธอเดี๋ยวหยุดก่อน มันยังไม่โดนเลยเอาใหม่ เอาใหม่ทีเนี้ย เนี่ยค่อยๆไล่ขึ้นไปเนี่ย ง้างหวีกลับทุกจังหวะนะ ไปทำไป เดี๋ยว ตัวนี้ก็เดินค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา เดินถ่ายยาวๆยาวๆค่อยๆเดิน ให้ทรงมันสวยด้วย เอาใหม่ไล่ใหม่ตรงนี้มันดำอยู่เห็นไหมเนี่ย ดำอยู่ ค่อยๆค่อยๆนั่นแหละ เดินมา ดี ดี เอาใหม่ ดี ดี นั่นแหละ เดินมาขาก้าวตามมา อย่ากระแทกนะเธอไถธรรมดาธรรมดานะ กระแทกไม่ได้กระแทกหลุดหวีแหว่งต้องทวนหัวลูกค้านะ พอกระแทกปั๊บเนี่ยเธอต้องเตรียมพร้อมที่รับแรงกระแทกจากลูกค้าด้วยนะ อาจจะกำปั้นกระแทกหน้าเห็นไหม ขึ้นหน้าหนึ่ง ช่างลูกค้ากำปั้นกระแทกหน้าช่างเลย ตาเขียวเลยเอาใหม่ไล่ใหม่ ไล่ตรงนี้เนี่ยมันดำๆตรงนี้เนี่ย มันดำๆ นั่นแหละ สไลด์ขึ้นไป แนบยกลอย แนบยกลอยสไลด์ได้ก็สไลด์ ตั้งได้ก็ตั้งใช่ไหม นึกถึงอันไหนได้ก็ใส่ลงไปเลยโอเคไหม ชื่อทรงอะไรเนี่ยตอบ
รองทรงสูงทุยสูง
ตรงนี้ดำเนี่ยมันดำเห็นไหมเนี่ย มันแบ่งตรงนี้แบ่งนิดนึง ยกหัวขึ้น หัวขึ้น ฉีดน้ำซอยผมเหลืออยู่นิ้วเดียวนะ เหลืออยู่นิ้วหนึ่งหมายความว่า เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันแบ่งไปแบ่งมาเนี่ย
ครับ
ลูกค้าบอกขอสั้นหน่อยสั้นหน่อยแล้วก็เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์เอาตรงที่มันสั้นที่สุดเป็นเกณฑ์ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วก็ตัด โอเคไหม
ครับ
นะ ขับเลย นั่นแหละ ตัดหรอ ตัด นั่นแหละ ทีเนี้ยเราก็ลองคีบได้ไหมลองคีบดิ คีบขึ้นมาเลยนิ้วนึงตัดทิ้ง ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เธอยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาตัดเห็นไหมตัด ประมาณนี้ นะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5พลิกหวีกลับ ตัดใหม่ไปตัดข้างหน้าไปเลย เราต้องหาเรื่องตัดให้มันสั้นกว่าเก่าหน่อยใช่ไหม เราเป็นช่างอ่ะรัวเลยชั่วชั่วเลย รัวขึ้นมาเลย1 2 3 4 5หวีเคลื่อนมาหวีเคลื่อนมา หวีเคลื่อนมากรรไกรตามอย่างเดียว นั่นแหละ เดี๋ยวจังหวะเอาจังหวะที่เผลอที่ลูกค้ากำลังหลับเนี่ยซอยเอาซอยเอาเลย ดีไหม กำลังหลับนะ ตื่นขึ้นมาก็เต็มที่ก็โวยวายเลยวะ ทำไมผมกูสั้นยังวะ เราก็เริ่มรีบวิ่งให้ไวๆ พอพอพอเธอตัดผมมันชี้ไปไหนผมมันชี้ไปข้างหน้าแค่กลางหัวใช่ไหม ตรงเนี้ยเธอต้องตัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนถูกไหม ข้างหน้าเนี่ยผมมันชี้ไปข้างหน้าเราต้องตัดย้อนต่อไงเอาแถวมีกี่แถวท่านนับดูนะ center แถวที่1แถวที่2แถวที่3ก็หมดแล้ว เอาใหม่แถวที่1ตัดเสร็จแล้วก็แถวที่2รัวๆไปเลยเร็วๆรัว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  นั่นแหละรัวมาเร็วๆ ยกเว้นลูกค้าก็สั่งเอารองทรงสูงแต่ว่าความยาวเท่าเดิมถูกไหม ความยาวเท่าเดิมคือไม่ต้องตัดใช่ไหมพี่บอกใช่ ไม่ต้องตัดเอาบางหน่อยไหมบอกไม่ต้องท่านก็ตัดเฉพาะข้างล่างจบข้างบนก็ ฉีดน้ำจัดทรงใส่แบ็ค นั่นแหละรัวมา เปลี่ยนมุมบ้างดิพี่นี่เขาตัดอย่างนี้ เร็ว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 อย่ายืนนานที่เดิมอ่ะ เดินวนเดินวน เดินวนยังไง ตำแหน่งที่เราจะตัดเห็นมันเดี่ยมไหมเนี่ยตรงเนี้ย ยกหัวลูกค้าขึ้นนะยก ใช่ไหมเนี่ยตัดใช่ไหมเนี่ยแถวที่หนึ่ง เพื่อตัดเชื่อม connect กับ guideline ใช่ไหมเนี่ยแถวที่สองเนี่ย ที่เธออยากจะเรียนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยที่เธออยากจะเรียนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เธอต้องเอามันไปให้ได้ แถวที่สามแถวที่อะไรสี่ นี่เห็นไหมเนี่ย1 2 3 4พลิกอยู่กับ1 2 3 4 1 2 3 4พลิกอยู่ลง1 2 3 4พลิกลงไปรวมใหม่ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยนะ พหลโยธิน52ครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทม รับสอนตัดผมชายผมหญิงนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนตัดผมชาย ตัวต่อตัวนะครับ ชมแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่างเดียวปราจีนด้วยยังโสดอยู่ คุณแม่ขอร้อง ตัดออกจากข้างบนเนี่ยมันยาวเลย เลี้ยวเธอก็เลี้ยวขึ้นมาสิครับเลี้ยวหา center ดี center ที่เราตัดไปตรงเนี้ยที่เราตัดมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย center มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มันยาวใช่ไหมเธอก็รัวขึ้นมารัวโค้ง รัวโค้ง โค้ง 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 นั่นแหละ โค้งแล้วก็โค้งโค้งโค้งหวีโค้ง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 มากรรไกรก็ไล่ตามหวีมาเนี่ย ให้มันมา connect กับ ปลายผม ที่เราตัด guideline ไว้อ่ะ หยุดก่อนอันนี้นิ่งนิ่ง ดู ตัดไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตัดโค้งเนี่ย โค้งหวีเนี่ย โค้งตามรูปศาสตร์เนี่ย โอเคไหมโค้ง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 มันเนี่ย มาตัดไล่ไปตัดไปเรื่อยๆตรงไหนมันมีก็ตัดเล็ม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 ออกไปเลย ชัวร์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  ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์นะสวัสดีครับบ๊ายบาย